อ่านเนี่ยแต่ผมเลิกลบความตั้งใจแล้วครับ โอ้ลายมือที่สุด อ่ะพอคืออยู่ โอเคนะครับการลงสนามครั้งสำคัญนะครับแบบนี้โอ้โห ในไฟหน้าเราจะมีธงของแต่ละทีมมีจุ๊บด้วยนะครับอ่าอันนั้นของท่านนะครับของท่านไม่ เอออย่าไปจุ๊บเหมือนท่านนะครับ อย่าไปจุ๊บเหมือนท่านนะครับเป็นจุ๊บส่วนตัวนะครับ <laughs> เอออย่าไปจุ๊บเมื่อสักครู่อะดรีนาลีนหลั่งมากโอ้โหสุดยอดนะครับ อ่าจับไม้จับมือ ในเชิงของการแข่งขันก็คือสร้างมิตรภาพครับในเชิงของทีมเราจะทำงานร่วมกันนะครับอ่าระหว่างทีม วี ไอ พี แล้วก็ทีมเชียร์ของ dinozaa นะครับ
ก็จะเห็นได้ว่า วี ไอ พี
ว่าคืนนี้ร้านไหนนะครับ
อุ้ย เป็นอะไรที่สร้าง
เออ ครับนะเริ่มต้นเดิมพันกันก่อนนะครับโป้ก้อยครับหัวก้อยครับโอเค
สัมพันธไมตรี อ่ะ โอ้
โอ้ยตำรวจกระยุ เออนะครับโอ้เท้า
เท้าค่ะพี่เท้า อีโจ๊กค่ะพี่สำคัญนะอย่าลืม
เอออีโจ๊กอ่าตอนนี้ส่งลูกกันอย่างมี ระเบียบเรียบร้อยทักษะนะครับทีม วี ไอ พี ก็พยายามสงวน
ค่ะ
สงวนเรี่ยวแรงนะครับโดยยืนคุมตำแหน่งนะครับไม่ยอมขยับไปเลื่อนไปไหนนะครับ
โอ้ย
เขายืนคุมโซน
อุ้ยเหรอคะ
ไม่ใช่ไม่ขยับลูกโด่งมาแล้วครับโอ้โหโมครับ
ค่ะ
ผมจะบอกยังไงดีสำหรับไดโนซ่า
เอาเอาเอาใส่มือกับปนี้เอาไพ่ละนั่น ตัวยืนค่ะโอ้ยอย่าบอกนะว่าผู้กำกับกันเขาพอออกกำลังใส่คุณนายมีบอกว่าตัวยืนได้นั่นเหมือนกัน กำลังใจเนี่ยโอ้ยเกินแล้วค่ะสำหรับผู้ผู้กำกับของเรา
อ่ะออกไปแล้วนะครับ
บ่ได้บ่ได้คุยกันเอา
โอ้
วี ไอ พี ล้วนๆเลยนะคะ
วี ไอ พี ล้วนๆ นั่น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 
ประธานเชียร์มื้อนี้เพียงเพียงกับสินาทีสิมีครบเก้าสิบนาทีคือเขา
เอ๊ะจะบ้านเอิญผมดูดิ
มันอนาคต
มายังกองหน้าของไดโนเสาร์นะครับพยายามเตะเข้ากรอบนิดนึงเพราะว่ามันขี้เกียจตามนะครับ
ออกไปแล้วนะฮะ
บอลบ่เลยนี่บอลบ่เลยไปแดนสามเลยเดียว <laughs> แดนสอง
เป็นเกมที่ผู้ตัดสินทำงานง่ายมากเลยนะครับ
อ้าวทำไมอะคะ
ไม่ค่อยได้เป่าฟาวล์ไม่ค่อยมีกระทบกระทั่งไม่ค่อยเกมปะทะกันอะไรมากมายนะครับ เหมือนไปนิ่งอยู่กับกุดน้ำกินนะฮะผู้รักษาไอ้ผู้ตัดสินของเรานะครับ เหยาะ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 นะครับเพราะเกมไม่รุนแรงเพราะเกมไม่ไม่เร็วมากนะฮะ
ทำการแข่งขันนะคะพี่ไม่ได้ไปจ็อกกิ้ง
เออ เปิดมาด้านซ้ายครับผ่านหน้ามาครับ เดี๋ยวลงไปเดี๋ยวลงไปสับขาหลอกหรือเปล่าไม่จริงใจอีกแล้วอ้าวอ้าวลื่นนะลื่นแหม
ไม่ได้ลื่นค่ะคือเป็นวิธีเทคนิคค่ะ
่ อ๋อ
สับขาหลอกไงคะพี่ เรื่องนี้ เฮ้ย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 นะคะโอ้โหเป็นอะไร แบบมากเลยนะคะตอนนี้ dinozaa ได้บอลส่งบอลไปให้เพื่อนนะคะ งงเงงงเงงดูว่าตอนนี้ วี ไอ พี กำลังจะแย่งลูกได้นะคะแต่ไม่ได้ค่ะ ตอนนี้ลูกของเราก็ไปที่ แกหรือว่ามุมนะคะ วี ไอ พี ได้ลูก ส่งไป ที่กิจสุขภิบาลโอ้เป็นไงได้ไหมฮะได้ไม่ได้
ครับ รู้สึก dinozaa จะเอาจริงมากเลยนะครับการทำทีมการแพ็กเกจขึ้นมาแล้ว
เป็นไงคะเข้าแล้วจึ้ง
โอ้โหผู้รักษาประตูเซฟไม่ได้นะครับสำหรับ
สุดยอด
วี ไอ พี นะครับดูเหมือนว่า วี ไอ พี จะฝากความหวังสวยครับเข้าหัวหรือเปล่าไม่ ไม่ได้นะครับหลุดออกมานะครับหลุดออกมานะครับเสาสองนี่ไม่มีใครนะครับ อ่าเป็นโอกาสแล้วครับเป็นโอกาสแล้วครับเป็นโอกาสแล้วครับ ผ่านเข้าไปกลางครับครองลูกได้ครับ เปิดออกไปด้านกราบซ้ายครับ มีโอกาสลุ้นครับ โอ้ ฉลับไปนิดนึงนะฮะฉลับไปนิดนึงลูกถึงมือผู้ ผู้รักษาประตูส่งลูกออกมาแม่นยำมากนะครับจริงๆก็ไม่เชิง ตั้งใจส่งนะครับพอเตะแล้วไม่มีแรงนะครับก็เลย สองสามสองตอนนี้โอ้ ไม่เปิดเข้ามากลางนะครับสองคนรออยู่ทางด้านเสาสองนะครับ รออยู่นะฮะ อ่า วี ไอ พี ขอเปลี่ยนตัวอีกหนึ่งท่านนะครับ
ผู้กำกับการนะคะ สถานีตำรวจภูธร
อย่าเข้าเข้าไปหันใจก่อน โอ้เกือบเกี่ยวบอลได้นะครับประมาทจนเกินไปนะครับมีการต่อว่าต่อขานจากทีมผู้ฝึกเวลาดูเวลาเชียร์จะได้รู้ว่าในการครองบอลในการป้องกันบางทีมันก็ยากนะฮะในบางจังยังมีตำแหน่งที่รออยู่บริเวณกลางประตูนะครับ ไม่ได้ทำงานนะครับเพราะมันไม่ผ่านแนวแผงกลางสักทีนะครับอ่ะหลุดไปแล้วครับยังไม่ล้ำหน้านะครับไปด้านขวาแล้วครับประคองลูกไว้ เปิดเข้ามาครับไม่ล้ำหน้าไม่ล้ำโอ้ลูกก็เซฟได้นะครับ ไม่ฟาวนะฮะใบแดงไม่มีครับถ้าจะใบแดงก็คือขอใบหน้าเนื้อใจเสือจริงๆอ่าอยู่กับเท้านะครับมันเลี้ยงไม่เชื่องจริงๆ ต้องใช้ความเร็วครับผู้รักษาประตูเร็วกว่ายังไงอายุมากเลย ครับ ฉลับเข้าประตูตอนแรกผมมองอยู่มุมนี้ก็นึกว่าจะเข้าหลังประตูนะฮะเป็นลูกเข้าที่อย่างไม่น่าเชื่อนะ หนึ่งศูนย์นะครับสบายใจแล้วครับเอาพวกกู้กู้ลงไปนะครับเอาพวกขยันออกนะครับ
โอ้โห
ต้อง เสริมเกมใหม่แล้วนะครับสำหรับ วี ไอ พี นะฮะต้องแก้เกมกันมาใหม่แล้วฮะโดนนำไป หนึ่งศูนย์ แล้วนะครับต้องผ่านบอลให้มันทะลุแนวหลังของ dinozaa ให้ได้นะฮะ ที่ลงแบบเป็นจริงเป็นจังขนาดนี้ ยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารแค่หนึ่งศูนย์พลิกได้เสมอครับอะไรทุกอย่างเกิดขึ้นได้แค่ลูกกลมๆนะครับ ครึ่งแรกอาจจะมองว่า วี ไอ พี นี่ต่อให้ก่อนหรือเปล่าเพราะว่าแหมนั่นก็วัยรุ่นนะก็ต้องให้โอกาสให้วัยรุ่นก่อน
ไปแล้วค่ะไปแล้วค่ะท่านประธานของเรากิ้งไปแล้วค่ะ
อ่า ตอนนี้ดูเหมือนว่า วี ไอ พี พยายามเล่นลูกจังหวะเดียวเพื่อถนอมเรี่ยวแรงก่อนนะครับ อ่า ไปแล้วฮะไปด้านซ้ายแล้วครับโอ้โหรู้สึกว่ากองหลังจะรู้ทันนะฮะ เอ่อภาพช้าไหมฮะผมไม่มั่นใจว่าตั้งใจจะเตะหรือว่าตั้งใจ อ๋อนี่ตั้งใจจะทำแบบนี้จะจับลูกแบบนี้ เออ เออ เริ่มมี acting เออ เริ่มมาที่ครับ ฮะ ครึ่งหลังในบรรยากาศเริ่มได้แล้วครับ ลากเลื้อยลงอ้าว
สุดยอด
อ่าเป็นจังหวัดเป็นจังหวัดสวนกลับแล้วนะครับ ล้ำหน้าไหมฮะไม่ล้ำหน้านะครับผ่านไม่ได้ครับผ่านไม่ได้เจอรอดแล้วครับ โอ้ เรียบร้อยนะครับเรียบร้อยนะครับสามผ่านแต่ก็ผ่านไม่ได้นะฮะเราสามารถที่จะทำได้กลายเป็นประตู ก่อนลงไปนี่เตรียมทีมให้ดีนะฮะ พยายามนับตัวนะครับว่า วี ไอ พี ตัวผู้เล่นครบหรือเปล่าครับพยายามนับตัวนะครับ รู้สึกจะต่อให้เยอะ จบสกอร์นี่กูจะเข้าเองกูจะเข้าเองมานี่มานี่ อะไรครับไม่เป็นไรครับเปลี่ยนตัวช้าๆหน่อยไม่เป็นไรครับ วี ไอ พี
เออฟาวครับฟาวครับเบียดสกัดฟาวครับ
ครับได้แล้วนะครับโอตี โดยท่านประธานเองนะครับเป็นลูกที่ไม่ใช่จริงเป็นลูกที่ฝีมือนะฝีมือฝีเท้าด้วยนะครับจับลูกแล้วก็ประคองประคองแล้วก็หักมุมยิงไปนะครับสำหรับ โอตี โดยท่านประธานเองนะครับเป็นลูกที่ไม่ใช่จริงเป็นลูกที่ฝีมือนะฝีมือฝีเท้าด้วยนะครับจับลูกแล้วก็ประคองประคองแล้วก็หักมุมยิงไปนะครับสำหรับ นะครับกับแมตช์พิเศษนะครับ ระหว่าง VIP นะฮะของกาฬสินธุ์ เอฟ ซี และทีมเชียร์ไดเท้าล้วนๆเลยทีเดียวนะครับ สองสอง จบลงไปนะครับอ่ะเสิร์ฟน้ำเสิร์ฟท่ายาลมยาอมยาหมองเตรียมมาให้พร้อมนะครับนะครับกับแมตช์พิเศษนะครับ
โอ้โหนะคะก็ผ่านกันไปนะคะกาฬสินธุ์ เอฟซี นะคะก็ต้องขอกราบขอบพระคุณเอกประสาทสมพีด้วยนะคะท่านพัน พันตำรวจเอกรณภพอิ่มเสิร์ฟนะคะในส่วนของ ทั้งสองท่านนะคะที่มาร่วมชมแล้วก็ร่วมเชียร์เป็นกำลังใจให้กับการแข่งขันในสำหรับนักกีฬาทีม วี ไอ พี สโมสรกันด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของท่านประธานโอ้โหนะคะก็ผ่านกันไปนะคะกาฬสินธุ์
ระหว่าง VIP นะฮะของกาฬสินธุ์ เอฟ ซี และทีมเชียร์ไดเท้าล้วนๆเลยทีเดียวนะครับ สองสอง จบลงไปนะครับอ่ะเสิร์ฟน้ำเสิร์ฟท่ายาลมยาอมยาหมองเตรียมมาให้พร้อมนะครับ
เอฟซี นะคะก็ต้องขอกราบขอบพระคุณเอกประสาทสมพีด้วยนะคะท่านพัน พันตำรวจเอกรณภพอิ่มเสิร์ฟนะคะในส่วนของ ทั้งสองท่านนะคะที่มาร่วมชมแล้วก็ร่วมเชียร์เป็นกำลังใจให้กับการแข่งขันในสำหรับนักกีฬาทีม วี ไอ พี สโมสรกันด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของท่านประธาน
ไม่อยู่กับเมื
กับเธอ เพียงเขายิ้มยั่ว ก็แพ้ตัว รักเขาแล้วสิ